ไม่ตู้
ครับ
ถ้างั้นก็ ลำบาก
อืม
จะไปหาเรื่องเข้าหาตัวเองเลยดีที่สุดอะ
หาเรื่อง
ใครจะยังไงก็ช่างมันเถอะ
<chuckles>
ไม่ใช่เรื่องของกู
ครับ
<laughs> กูมีหน้าที่อย่างเดียว บันทึกบุญ
บันทึกบุญ
ใช่ คือมันทำยากไง
ครับ
เราสร้างสถาน เนี่ยฝึกกายฝึกใจเนี่ย ให้มนุษย์ทั้งหลายมาพักกายและพักใจเข้าใจไหมเนี่ย มาพักนะไม่ใช่มาหาเรื่องนะ
<chuckles>
<laughs> หาเรื่องไม่ต้องหาหามานานแล้วล่ะหลายภพชาติแล้ว
อืม
หยุดหยุดหยุดสักชาตินี้ท่านบอก
ครับ
หยุดทำไม่ดีสักชาตินี้สักชาติหนึ่ง
อืม
มันจะได้เยอะๆหน่อยท่านว่า <laughs> หยุด หยุดอย่าไปยุ่งอะไรเลยท่านบอก
ครับ
<laughs> ยุ่งกับเนี่ยยุ่งกับไตรสรณาคม
อืม
ยุ่งกับบุญนี่นะให้มันหัวปวดปวดหัวอยู่กับบุญนี่แหละท่านว่า
ครับ อืม รักษาอารมณ์ทรงอารมณ์ไหมฮะ
นี่ไงคือการรักษาอารมณ์
ครับ
บางคนรักษาอารมณ์ยังไงก็รักษาอยู่กับพระไง
อืม
ไปไหนก็สวดมนต์ไปไหนก็แผ่เมตตาไปไหนก็โมทนาบุญบันทึกบุญ มันไม่ได้เราไม่ได้อยู่ในคลื่นเดียว
ครับ
แต่คลื่นทั้งหมดที่ท่านอธิบายเนี่ยมันเป็นคลื่นเดียวกัน มันเป็นคลื่นบุญไง เพียงแต่เราเปลี่ยนความรู้สึกจากสวดมนต์ ดันสวดมนต์เนี่ย มันไปไม่ได้เราก็มาแผ่
อ่าครับ
ใช่ไหมล่ะ เอาตอนสวดแล้วก็แผ่ หรือไม่ก็พิจารณา พิจารณาในบุญ ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ประมาณนั้นแหละสวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกบุญไป โอ้ย ไม่เวลามีเวลาที่ไปคุยกับใครหรอก
อืม
ไม่มีฉันไม่มีเวลา ฉันมีเวลาก็อยู่กับฉันตัวฉันเองจบ ทนเอาหน่อย ไหนๆก็อยู่ ดูหน้าแล้วอยู่ไม่ถึง50 ปี100 ปีสักคนหรอกเนี่ย50 ปียังกระเดือกอยู่นะอย่างนี้ถึงอยู่หรอกเนี่ยอย่างอายุยังน้อยอยู่
อืม
20อย่างหลวงตาอยู่ไม่กี่วัน <laughs> เดี้ยงแน่นอนแล้วตาย ไม่เหลือ ต้องรีบเกิดแล้ว
ต้องรีบเกิดนะ
ไม่มีใครอยู่ได้ในโลกเนี้ยเพราะนั้นอย่าไปนึกอะไรเลย อย่าไปตื่นเต้นนะมันจะมีหรือไม่มีก็ช่างมันละ เรามีปัจจัยสี่อยู่ก็โอเคแล้วล่ะ เรามีอาหารพอเลี้ยงชีวิต ไม่ต้องกินมากนะวันละรอบก็พอแล้ว ไม่ได้ทำงานอะไรนักหนา